จ้ะทุกคนจ๋า สวัสดีค่ะ เขาจอเข้าใจด้วยนะคะ อยู่บ้านหลายวัน อยู่บ้านหลายวันไม่เป็นอะไรนะโอ้โหพอแบบเดินทางปุ๊บเริ่มแบบ หนาวหนาวร้อนร้อน สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ จะว่าสวยหรือหล่อดี มาแล้ว ไอโฟน สิบเจ็ด Pro Max นะจ๊ะ อ้าวเครื่องไปไหน <laughs> ไอโฟน สิบเจ็ด Pro Max สีส้มสีใจ เอ้ย <laughs> นะคะจบ จบ ใหม่ใหม่นิวนิวน้องอิติปิโสภควา อรหังสัมมาสัมพุทโธภควา นะจ๊ะอืมนั่นแหละ ความสวยความอะไร
มีขอถ่ายวิดีโออันนี้หน่อย
ความสวยความอะไรนะจ๊ะเธอ
แบบมันจำกัด
ได้เครื่องเดียวแต่ว่ากำลังรออีกเครื่องหนึ่ง ได้เครื่องเดียวค่ะ ของเข้าของเข้าแค่เครื่องเดียว ของเข้าแค่เครื่องเดียว ตอนนี้กำลังกำลังดูอีกร้านหนึ่ง ประเวศประเวศอารมณ์หลุมจ้าประเวศไปคุยกับแม่มึงนะประเวศนะ ไป ลงหลุม อืม ราคาก็สวย หนึ่งเทราไบต์ ผลิตที่จีนนะคะ นำเข้าโดยบริษัท Apple เครื่องศูนย์ไทยนะคะ แต่ไม่มีอะไรให้เลย อุปกรณ์ มีสายชาร์จเส้นบางๆนี่ ดูสายที่ดิฉันใช้ ดูสายที่ดิฉันใช้กับสายที่แถมมา โอ้โหนี่สายที่ใช้ปัจจุบันเส้นใหญ่มากอันนี้สายที่แถมมาเป็นแบบนี้ เออมีความแบบ แต่จำเป็นต้องซื้อทุกคนเพราะว่าเราเป็นเรามันหนึ่งขายของออนไลน์ การที่เราได้โทรศัพท์ที่มันประสิทธิภาพดีเยี่ยมทนร้อนได้แบตอึด มีผลต่อการหากินทำมาหากินนะคะก็เลยจำเป็นต้องซื้อ จำเป็นที่จะต้องซื้อ เพราะมันเป็นอุปกรณ์ทำมาหากิน ของเรา นั่นเอง คุ้มคุ้ม คุ้มเอ่อวันนี้วันนี้จะขาย ไอโฟน สิบห้า Pro Max หนึ่งเทราไบต์ สิบห้า Pro Max หนึ่งเทราไบต์ สามหมื่น บาทใครจะซื้อบ้าง หนึ่งเทราไบต์ สามหมื่น บาทมีใครสนใจไหม ไอโฟน สิบห้า Pro Max หนึ่งเทราไบต์ สีสีสีบลูค่ะสีน้ำเงิน เดี๋ยวให้ดูราคาศูนย์นะ ห้าหมื่นเก้านะคะ ห้าหมื่นเก้า ตอนนี้เครื่องศูนย์อยู่ที่ห้าห้าหมื่นเก้า เออมีใครสนใจไหม อันนี้ไม่หวานเลยนะใช่ปะ เดี๋ยวต้องไปเลยต้องไปโรงพยาบาลกรุงเทพนิดนึงไปฉีดยาดีกว่า
จะไปโรงพยาบาล
เอายาใช่เรามีไอ้นี่อยู่ไงมีประกันโรงพยาบาลกรุงเทพ โรงพยาบาลกรุงเทพใกล้ฉันเลย ไปฉีดยานิดนึง เดี๋ยวมันไม่หาย เออจืดๆอย่างนี้แหละดี ร้อนคอดี ออกใหม่พาราเลยแรงใช่ ไลฟ์จาก iPhone นี่น้ำฝน ไม่ได้ไลฟ์จากจ้า แม่แดงขอบคุณค่ะอันนี้ชาร์จแบตอยู่ น้ำฝน น้ำฝนอยากเห็นเครื่องจริงไหมน้ำฝน น้ำฝนกล้องคูณแปดเดี๋ยวเดี๋ยวเอาไว้ไปไว้ถ่ายน้ำฝนนะคูณแปดคูณแปดแล้วก็หน้าสด ลงโซเชียล <laughs> โทรศัพท์สวยๆเหมาะกับคนสวยๆอย่างเรา <laughs> สีสวยสีฉ่ำเออ อ่ะ ก็ไม่เห็นจะสวยเลย ก็ไม่เห็นจะสวยเลย แต่ซื้อมาแล้ว <laughs> เออก็ไม่เห็นจะสวยเลย ก็ไม่เห็นจะสวยเลย <laughs> เออเดี๋ยวถ่ายเดี๋ยวถ่ายคลิปก่อนแป๊บ